สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับผม พ้อกันนี่คือเก่าพี่น้องบ่าวแอร์บ่ทันได้ขึ้น เพราะว่ามองน้อยบ่ทันได้ยามว่าซั่น แต่มองใหญ่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แนวตักกระเสียเมื่อคืนนี่บ่าวแอร์แหมาวานเอาก็บ่ติด เต็มบ่พี่น้องว่ามื้อนี้ ถ้าเต็มนี่ก็ ประมาณ15ขึ้นครับ น้องสาวลง ไปพี่น้อง กระเพาะปลานะ พี่น้องไปลุ้นกัน มาบอกกี่มื้อดอกครับปลาก็ได้หาคุ้นๆจังซี่ก็สิไข่อยู่ครับ มาก็สิได้กินอยู่ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องนอกนั้นก็สิแบบ เพิ่นก็สิปรับสภาพได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากสิคุ้นมาอีกซั่นเด้พี่น้อง เป็นจังไดเนาะผลงาน แม่งเมาออกหลายหลายพี่น้องกบทั้งอึ่ง ได้อยู่ทั้งเทิงก็ได้ แต่บ่าวแอบ่ได้ไปแล้วทั้งเทิงพี่น้อง เป็นจังได โอ้ย ตับตับอยู่ตัวโน้ปอมแหลกเลยพี่น้อง ปอมแหลกกันเอาเลย เปิดฟ้าไว้มา เบิ่งกันพี่น้องเต็มบ่เต็มมือนี่ ผู้หาไปเนาะพี่น้องผู้เฮ็ด โอ้เป็นจังไดเนาะไล่ใดเนาะพี่น้องบัดนี้ปลดปลาตัวแรกเป็นจังไดเนาะ มันอยู่ทั้งสนมันนะพี่น้อง ปีนไปปีนมา โอ้ปอมสุดท้ายคือว่าโอเคอยู่ได้นี่มันพี่น้อง ใครแต่บ่มีปลาเป้าครับผ่านน้ำคุณ ผ่านน้ำใสแล้วปลาเป้าดึกอย่างเดียวพี่น้อง ปลดปลาบ่ขาดเพิ่นว่าบ่แม่นเซียนเพิ่นว่า ใส่ขึ้นดึงปึ๊กปึ๊กโอ้มองปีนแล้วบ่แม่นปลาใหญ่บ่พี่น้องอุ้ยพี่น้องปลาแค่ โอ้ย ยาพี่น้อง แค่เอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง จังบ่สมพ่อเพิ่นตึกตึกอยู่ละแม่พี่น้อง โอ้ผิดใส่แล้วมาแล้วมาแล้ว เอา คักพี่น้อง หนึ่งเต็มใหญ่ๆพี่น้อง เบ็ดก็กิน กินนี่ สุดยอดพี่น้อง ไตเรือพี่น้องปึ๊บ ไปเข้าไป อ่านละ อ่ำเพราะมันลึกลึกอยู่เลยพี่น้อง ซื้อไหมแม่น้องไผ่วานละ เฮ็ดเอาหรอกว่าฉันว่า โอ้ย เป็นไดน้อแม่น้องไผ่น้อ นอนหลับบ่น้อ มาเด้อ โอ้สิได้ง่ายหรอกครับเพราะว่าตอนน้ำมันไหลพี่น้องมันวน โอ้ยปลาออดพี่น้องน้ำไหลฉันได้ปลาออดดีพี่น้อง สองตัวสามตัวพี่น้องโอ้ โหเห็นแล้วแม่ โอ้ไปละ กัน นี่บ่ สามตัวซ้ำนี่บ่ อันนี้ปลาไส้5 เส้น6 เส้นพี่น้องบัดนี้ แล้วนี่ก็สิไปเบิ่ง3 เส้นครึ่งพี่น้อง ฝนตกแม่งเมาออกปลาก็ซื่นพร้อมปลาเด้อพี่น้องน้ำก็มาอีกโอ้ย โค้มจังหวะกันเลย ผู้ใดท่านก็ท่านนี่แหละครับมือสองมือนี่แหละ ปลาน้อยก็ได้สลัดคือกันได้ครับปลาก็ได้ โอ้ยพันอย่างไรเนาะพี่น้องปอมแค่เจ็ดเล็ดหนึ่ง โอ้มาคักมาแน่เลยพี่น้อง ปุ่น โอ้ คัก ใกล้สิสุดโปพี่น้องโอ้มื้อนี้กิน จนสุดปลายโปแล้วพี่น้องเอามีพ่อพี่น้อง ป้อมก็ไทยก็ถือได้เพิ่นว่า โอ้ มื้อนี้คักเลยพี่น้อง นั่น มีอีกแล้วพี่น้อง นั่นสองเลยพี่น้อง โอ้ เบิ่งมอง3 เส้นครึ่งบัดนี้พี่น้อง คาดว่ามื้ออื่นมื้อเฮือนี่น้ำก็สิมาขึ้นแบบบ่าวแอว่าเพราะว่าฝนตกเหนือพี่น้อง เนาะ โอ้ยเป็นเอ็ดเป็นหวัดเป็นไอเด้อพี่น้องเด้อเสียงแหบเสียงแหงขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ โอ้พี่ก็ใส่ห้าวกันแล้วพี่น้อง ห้างพี่
ต้องใส่เห่า
มอโอ้ยมอง2 เส้นครึ่ง จังแต่ป่าน้ำนะพี่น้องเอ้ยจนแห้งจนกระด้าง
จ้ะ
โอ้เอาผู้เดียวบ่เนี่ย
ลูกเดียวอ่ะ
ใส่เบิ่งปลาดูพี่น้องเบิ่งกระติกเนี่ย โอ้เก่งเติบอยู่ปวดป่าใดป่านี้นะ จนล้น
บ่หันเลย
ในซ้ำซ่องติ๊กพอดีปวดบัดนี้นะเอาน้ำมาหดมาแน่
แม่ไป
มันแห้งแล้ววันนั้น จ่อยลอยจ่อยลอยเลย โอ้ถืออยู่ดอกพี่น้องพี่ โอ้ จังว่าบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พูด พันขาวพันเขียวไปเบิดเอารถโอ้ยโอ้มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อพี่น้องปลามาแล้ว จังบ่ โอ้ยขึ้นไปหาทีมงานเพิ่นแล้วครับพี่น้อง นี่พูดนะ โอ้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  ปลดอยู่นี่บ่ไหวพี่น้องต้องเอาขึ้นบ้าน ต้องเอาขึ้นบ้าน อู้ จัง พี่น้องคุณนะ จังบ่พี่น้อง คุณนะ โอ้ยเอาขึ้นมาบ้านก่อน โอ้ยปลดนี้บ่ไหว
อันนี้ก็บ่หันแล้วถ้าปลดตอนเดียวนึง
โทษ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 
เดี๋ยวก็บ่หันแล้วอยู่ นั่นเด่นฮอนแล้วบ่นั่นนะ
โอ้ยเป็นลมแล้วเรานะ
โอ้ตายตาย ปัวกัน
โอ้ยพี่น้อง จะเปล่าล้วนๆโทษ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  ยกบ่ไหวเด้พี่น้องจังซี่ผมต้องได้ห้ามกันเลยพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะ เอ้เล่เด้พี่น้อง คักคัก แม่น้องไผบ่มาบ่ เป็นจังไดคือบ่มา พุ่นพี่น้องโอ้ยโอ้ คัก สถิติพี่น้อง สถิติ โอ้ สถิติเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอด ใส่ระบาดนี่ เอาเอียสิมัดจังไดระบาดนี่ โอ้ ลุงสนเจ้าของระบาดนี่พี่น้อง สนนี่เขาไปจังได มองกับเขาไปน้ำ เอายกให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวๆกันพี่น้อง พูดหนักพี่น้อง เจ็บเอวพี่น้องเจ็บเอว พอดีเลยมากันสองคนได้คนละเข่งพี่น้อง ขึ้นไปคนละเข่ง พี่น้องบ่ต้องห่วง ครับ
ปรับเมียวบ่ได้
ซุปเปอร์อักลูกงาบ่ได้น้ำคุณนะ
แล้วคุณ มีข้ามเทิงบ่
โอ้ ได้มันยังมาเด้ เนาะ
โอ้ป่าจะคล้องได้ข้ามตัวป่าตัวใหญ่
โอ้อ่อน น้ำหอม
โอเคมีใครบอกมันอย่างจักจอนนะที่ยาวไปนะ
สาม
สามจอนเตะกันไปเลย
เฮิรนเลยบ่
เตะเลย
มีดอยู่หั่นบ่ เอา
เอ๊ะ โอ้ยแต่ปะปัดเนาะ
หมดสบาย
ใส่ น้ำขุ่นแค่สู้ปลาดุกบ่ได้นะมันท้องดิปลาดุกอะ
ปัดนะ งามพี่น้อง
ประมาณ อายุปลาน้ำบ่ไม่ พอทุกคนมา
เสี่ยวสี่เส้นใส่
อีกตอนหนึ่งหัวไม่ได้ว่า
ปานขึ้นผ่านเข้า
ครัว
สองสาม
คักครัว
ทุกทุก โอ้ยอันนี้สันหอมบ่ได้ออกเนาะ
เดี๋ยว
เบะเอา
บุญแล้วบ่ บุญแล้ว
เบิดละ
หัวเข้าไปมันค่อยออกง่าย บ่มีปลาดุกแค่ก็เทียบได้อยู่ปลามันทนอยู่
ตัวใหญ่ครับได้สองคืนแล้ว โอ้ได้ลุ้น
ช่องถึงนะอย่าช่องถึงมากัน กินข้าวกินน้ำแล้วก็บ่ายโมงวันนั้นลงมาเลย มันปิดแล้วก็แซนข้างไว้ดีๆ เป็นไงนี่เจ้าของมันได้ สามบ่ได้ ถึงนะ ปะออดแท้ เราต้อง
ซ้ำอยู่บ่นะ
สามบ่เนาะ
โอ้โห งามเนาะหุ่นยาว
ของนี้ได้โหล7นะถึงนะ
ผู้หาก็หาครับผู้ปิดก็ปิดเนาะครับเนาะ นี่บ่าวแอกับทีมงานมาช่วยพี่น้องเลยเอาไข่ขึ้นบ้านก่อนเพราะบ่าวแอพันได้ขึ้น นี่ โศกลาบได้ปลาแค่ใหญ่พี่น้อง พูดนะ เบิ่งข้างหลังพี่น้อง <laughs> เอา ยกไว้เส้นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง สุผู้สุคนครับสุขสำบายดีพี่น้องสุขโชคลาภน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ